เด็กเก่ง Star Kids
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเด็กเก่ง Star Kids ค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของเด็กและเยาวชนที่มากไปด้วยความสามารถ ซึ่งเราจะได้เห็นถึงความตั้งใจความพยายาม และก็การใช้ชีวิตรวมถึงการใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ของเด็กเก่งเหล่านี้กันนะคะ และวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาค้นหาเด็กเก่งที่ได้รับรางวัลเด็กเก่ง Star Kids สุราษฎร์ธานี To be number one ถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ และตอนนี้ค่ะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนม ซึ่งก็แน่นอนค่ะเป็นโรงเรียนที่น้องคนเก่งของเราได้ศึกษาอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับน้องคนเก่งกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ มีใครรู้จักพี่ยาย่าไหมเอ่ย พี่ยาย่าอยู่ไหนคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะน้องยาย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยเร็ว ชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานดาแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยาย่า มาจากโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมค่ะ
ค่ะ น้องยาย่าได้รับตำแหน่งอะไรเอ่ย
หนูเป็นแชมป์ Star Kids สุราษฎร์ธานี To be number one ค่ะ
ได้รางวัลที่1ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานของ
ทูลกระหม่อมหญิงค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะน้องยาย่านะคะ เด็กหญิงยานดาแก้วคงคา ซึ่งน้องเขามีความสามารถมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เข้าร่วมการประกวด โครงการ To be number one Star Kids สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ได้รางวัลที่1นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของเด็กสุราษฎร์ธานีค่ะ อยากให้น้องยาย่าได้เล่าถึงวันนั้นหน่อยหนึ่งวันที่เข้าประกวดเนี่ย น้องได้โชว์การแสดงอะไรเอ่ย
ได้เล่นอูคูเลเล่กับเต้นฮูลาฮูปค่ะ
แล้วก็
ได้
มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดกี่คน
61 คนค่ะ
61 คน หนูเป็นคนที่ได้ที่1 เก่งไหมอ่ะ
ค่ะ เก่งค่ะ
ถือว่าเราหนูรู้ไหมว่าหนูได้เพราะอะไร
พ่อหนูยิ้มแย้มค่ะ
ยิ้มแย้มแล้วความสามารถก็ดีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางผู้ปกครองแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ว่าเขาจะมีการ สอนน้องๆยังไง แล้วก็มีการให้คำแนะนำหรือว่าเน้นในกิจกรรมของน้องยังไง น้องถึงได้มีความสามารถอย่างนี้ค่ะ
หมายเลข 43 เด็กหญิงยานดาแก้วคงคา น้องยาย่าจากโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนม
ทุกทุกคนเป็นที่หนึ่งได้ To be number one ค่ะ วันนี้ความสามารถพิเศษของหนู หนูเอาอูคูเลเล่คู่ใจพร้อมกับร้องเพลงสบายดีหรือเปล่าค่ะ ทุกคนสบายดีหรือเปล่าไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเอารางวัลมาให้ชมไปวันน้ำค่ะ สบายดีหรือเปล่าของข้าไม่เคยรู้จะเจอเธอไม่อยู่ แอบดูไว้มองหา หายไปเลยไม่เคยรู้ขึ้นมา
จากเมื่อสักครู่เราได้ทำความรู้จักกับน้องยาย่ากันไปแล้วนะคะ และช่วงนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ที่ให้การสนับสนุน และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องยาย่าว่ามีใครกันบ้างนะคะ วันนี้มี 3 ท่านมาร่วมให้เกียรติกับทางรายการค่ะ ซึ่งท่านแรกท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาค่ะ ส่วนอีกท่านค่ะเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปฐมวัยของโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยา และที่สำคัญค่ะท่านผู้ปกครองนะคะคุณแม่ของน้องยาย่าค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอเรียนถามท่านผอ.ก่อนเลยในฐานะที่ เป็นผู้อำนวยการที่น้องยาย่าเขาศึกษาอยู่ที่นี่นะคะว่าทางโรงเรียนเนี่ยค่ะมีการให้การสนับสนุนหรือว่ากิจกรรม ในด้านใดของน้องๆบ้างอะคะ
ครับ
ค่ะ
คือการศึกษาเป็นการที่ทำให้นักเรียน ดีครบด้าน ไม่เพียงแต่ด้านวิชาการนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ที่เราบอกเป็นด้านกิจกรรมเนี่ย
อืม
มีความสำคัญเท่าๆกับวิชาการ ฉะนั้นโรงเรียนจึงมีนโยบายที่จะสนับสนุนเด็กในการแสดงออกในความสามารถทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าดนตรีศิลปะ การกีฬา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์
อืมค่ะ
ตามหลักการของพระราชการศึกษาแห่งชาตินะครับ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมเด่นๆหรือว่าหลักๆที่ทางท่านผอ.เน้นหนักในเรื่องของกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยค่ะจะมีในด้านใดบ้างคะ
คือคำขวัญที่เราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเข้าไป
จะเป็น
ซึมซับเข้าไปจริงๆเนี่ยคือ
ค่ะ
สุนทรียภาพเป็นพื้นฐานของจริยธรรม
อืม ค่ะ
คำภาษาอังกฤษมันจะคล้องจองกันดีนะครับ Aesthetics is a foundation of ethics สุนทรียภาพเป็นพื้นฐานของจริยธรรม
อืม
แล้วการศึกษาระดับโลกเนี่ย เลิกคิดเรื่องที่จะทำให้เด็กมีเชาวน์ปัญญาสูงทางสติปัญญาอย่างเดียว
ค่ะ อืมคือจะไม่เน้นหนักทางวิชาการมากเกินไปค่ะ
ถูกต้อง ฮาร์วาร์ด การ์ดเนอร์เป็นคนที่ค้นพบอันนี้ แล้วก็เป็นเจ้าของทฤษฎีเราเรียกว่า พหุปัญญา
ค่ะ
ฉะนั้นนักกีฬาก็มีปัญญาทางร่างกาย
อืม
นักดนตรีก็จะมี ปัญญาทางการดนตรี
ค่ะ
นัก ศิลปะ ศิลปินก็จะเป็นความเป็นปัญญาเป็นความฉลาดของทางด้านมิตินะครับฉันใดฉันนั้น ทางด้านภาษาทุกอย่างเนี่ยเป็นปัญญาตัวหนึ่ง ซึ่งมีคุณค่าพอๆกับทางด้านตรรกะ คณิตศาสตร์นั่นเป็น logical mathematical intelligence
ค่ะ
ฉะนั้น ความคิดนี้เป็นนักการศึกษาทั่วโลก จะไม่ได้เน้นว่าเด็กต้องคิดเลขเก่งแล้วก็มีตรรกะเท่านั้น
อืม
แต่ต้องทำให้เด็กนี่ครบด้านจริงๆของการเป็นมนุษย์นะครับ
ค่ะ
งั้น การจัดการศึกษาของโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมเนี่ย
ค่ะ
เน้นความเป็นเลิศของความเป็นมนุษย์
อืม
ไม่ใช่ความเป็นเลิศทางวิชาการ
ค่ะ
ความเป็นเลิศของความเป็นมนุษย์ของเราครับ
ค่ะ ก็คือท่านผอ.กำลังจะบอกว่า จะไม่เน้นในด้านวิชาการให้มากแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของพื้นฐานด้านศิลปะหรือว่าในด้านของเน้นในด้านกิจกรรมเน้นในเรื่องของการ น้องๆเนี่ยมีสุนทรียภาพ
ครับ
ในการศึกษาร่วมไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
และสุนทรียภาพที่บอกมันเป็นพื้นฐานของจริยธรรมคือเป้าหมายปลายทางของการศึกษา
ค่ะ
นักการศึกษาทั่วโลกเป้าหมายปลายทางคือการสร้างความเป็นมนุษย์
อืม
นะครับสร้างความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นน้องยาย่า เขากำลังก่อสร้างความเป็นมนุษย์ของเขาแล้วก็ พบศักยภาพของตัวเองทางด้านดนตรี
ค่ะ
เขาก็จะเอาดนตรีเนี่ยเป็นจุดที่นำเขาในการสร้างความเป็นมนุษย์ของเขา
อืม
ครับ
ค่ะส่วนน้องเขามีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุด ที่ว่ามีความสามารถในด้านนี้อะค่ะ เริ่มมาจากยังไงก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวคงจะสัมภาษณ์เขาด้วยแต่เมื่อกี้ผมถามเขาละ
ค่ะใช่
เขามีแรงบันดาลใจของรุ่นพี่
อ๋อค่ะ
ดีมากๆดีมากๆที่จะมีแรงบันดาลใจ
ค่ะอืม ค่ะมาทางคุณครูจ๋านะคะในฐานะที่เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของกิจกรรมของน้องๆชั้นอนุบาลใช่ไหมคะว่าน้องๆน้องญาญ่าเนี่ยค่ะเขามีความเปล่งประกายในเรื่องอะไรเป็นสำคัญแล้วก็ถึงได้มีจุดเริ่มต้นในการที่เข้าประกวดโครงการนี้ค่ะ
ก็น้องยาย่าเข้าโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมตั้งแต่อนุบาล1นะคะ
ค่ะ
ตอนอนุบาล1อนุบาล2น้องก็ยังไม่ค่อยมีแววอะไร
อืม
ไม่ค่อยมีกิจกรรมเด่นอะไรนะคะ
ค่ะ
พอน้องเขาขึ้นอนุบาล3ทางโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรม ตั้งแต่เช้า คือเราปูพื้นฐานให้เด็กนะคะ ว่าเด็กคนไหนมีความกล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้กิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมภาษาแสนสนุกตอนเช้า
อืมค่ะ
ก็จะมีตัวแทนของแต่ละห้องนะคะ
ค่ะ
มา มาแบบแบ่งปันภาษา มันจะมี3ภาษา
อืมค่ะ
ภาษาไทย อังกฤษ แล้วก็จีน แล้วก็จะมีตัวแทนของแต่ละห้อง
ค่ะ
น้องก็จะเปล่งประกายแววเนาะคุณแม่เนาะ
<laughs> เริ่มจากประมาณยังไงคะ
<laughs> เขาจะเป็นผู้นำ
อื
ผู้นำตอนเช้าแบบการสวดมนต์
ม ค่ะ
ร้องเพลงชาติ
อื
แล้วก็เป็นผู้นำภาษา
ม ค่ะโอ้
ค่ะ
ได้ภาษาอะไรบ้างคะน้องยาย่า
เคยได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวค่ะ
ภาษาอังกฤษเริ่มตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมตัวอย่างสักหน่อยนึงแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ คัดก่อน
Hello, ladies and gentlemen.
อ่า
My name is Yanada Kyongkhani name Yaya. I'm 6 years old. I study อุปถัมภ์วิทยาพนมค่ะ Thank you very much.
นะ
อืมโอ้โฮ อันนี้คือน้องน้องแค่กี่ขวบนะคะตอนนี้
6 ขวบค่ะ
6 ขวบค่ะโอ้6ขวบค่ะคุณผู้ชมสามารถพูดได้ถึงขนาดนี้นะคะสำเนียงอะไรเขาได้เลยเนาะจะเห็นว่าสำเนียงเขาได้อยู่ค่ะก็นอกจากน้องญาญ่าแล้วก็ยังมีน้องๆคนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะที่มีแนวโน้มมีแววที่
ใช่
เก่งในด้านกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งทางโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาทางท่านผู้ปกครองค่ะคุณแม่ของน้องยาย่านะคะว่าน้องๆน้องยาย่าเนี่ยค่ะคือเวลาน้องเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขามีการฝึกฝนตัวเองยังไงอะคะ
เริ่มแรกนะคะกลับจากโรงเรียนเขาก็จะไปกินข้าวกินข้าวเสร็จก็จะดูทีวีแป๊บหนึ่งพักผ่อนสมองเขาจะบอกเองว่าเขาจะพักผ่อนสมอง
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเขาก็จะเอาเนี่ยอูคูเลเล่คู่ใจของเขาก็เอาก็จะมาซ้อมของเขาเองซ้อมอูคูเลเล่ซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรของเขาประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็พอซ้อมเสร็จก็จะปิดท้ายด้วยก่อนนอนเขาจะเป็นคนที่ว่าชอบคิดเลขเร็วอีกหนึ่งอย่างค่ะ
โอ้
ทุกคืนก่อนนอนเขาจะต้องฝึกจินตคณิตของเขาทุกวันเลยค่ะ
อืม ก็คือสรุปว่าน้องนี่นอกจากกิจกรรมพื้นฐานทั่วไปแล้วก็คือยังในเรื่องวิชาการก็ยังได้ด้วยอ๋อคิดเลขเร็วเหรอคะ
ได้อยู่ค่ะ ได้ค่ะ
อืมเหมือนถ้าสมมุติ พี่ก้อยถามไปเนี่ยสามารถตอบได้เลยไหมเอาง่าย
คุณแม่ถามเลยคุณแม่ จะฝึกเขาอยู่ตลอดเวลาเอาเลย
ๆค่ะ อายกตัวอย่างหน่อยค่ะอา
ตัวอย่างนะคะ
อ่า
บวกหนึ่งลบหนึ่งบวกสามเซต
3
อืม
บวกสองลบสองบวกหนึ่งเซต
1
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ <chuckles> เรายังทึ่งอะนะคะได้ยินแค่แป๊บเดียวก็คือแบบหัวเขาเร็วมากเลยคือแบบสามารถตอบได้เลยอันนี้ก็คืออยู่ที่การฝึกฝนด้วยใช่ไหมคะคุณครูคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านอกจาก คุณแม่อยู่ที่บ้านก็ดูแลตรงนี้แล้วที่โรงเรียนก็คือคุณครูก็ดูแลต่อเนื่องอยู่แล้วด้วยในเรื่องตรงนี้ใช่ไหมคะคือเราจะมีกิจกรรมเสริมยังไงบ้างคะคุณครู
ใช่ ค่ะ อนุบาลเราจะสอนเป็นกิจกรรมหลัก6
ค่ะ
กิจกรรมเนาะ แต่ของเราก็จะมีเสริมทักษะคณิต
อืม
อังกฤษวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นคณิตศาสตร์
อา
ก็จะมีจินตคณิตเข้ามาด้วยเป็นการคณิตคิดเร็ว
โอ้
น้องเขาก็ได้แชมป์มา
อ๋อเหรอคะอืม
ค่ะ ได้แชมป์
โอ้ได้มากความสามารถมากเลยน้องยาย่าวันนี้ทราบมาว่าจะมีโชว์อะคูเลเล่ด้วยใช่ไหมคะ เพลงอะไรเอ่ยจะเล่นเพลงอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ สบายดีหรือเปล่าค่ะ
อืม
เชิญเลยค่ะ
รับชมรับฟัง เชิญรับชม
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สบายดีหรือเปล่าขอความไม่เคยรู้สืบดูเธอไม่อยู่แอบดูและมองหา หายไปเลยไม่เคยวนขึ้นมา หายไปนานกับการเวลา สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเธอใหม่ ที่เธอเหมือนในฝัน เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีนะเวลาจะบอกลาเพื่อนเก่าจะบอกลาเพื่อนเก่าถ้าจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี
อืมเออเก่งมากเลยค่ะนี่เป็นแค่บางส่วนของความสามารถของน้องเขาทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่น้องเขาได้เข้าไปประกวดในโครงการ
ค่ะ
To be number one ถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะคือถือว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเลยใช่ไหมคะน้องยาย่าคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้น้องยาย่าได้เล่าถึง บนเวทีวันนั้นหน่อยว่า มีการเริ่มต้นยังไงทำยังไงแล้วน้องโชว์ความสามารถอะไรคะ
เล่นอูคูเลเล่ค่ะแล้วก็เต้นฮูลาฮูปค่ะ
อืม เนี่ยค่ะซึ่งเราจะเห็นภาพอะนะคะว่าวันนั้นบนเวทีน้องเขาแสดงความสามารถวันนั้นมีผู้ร่วมแข่งขันทั้งหมดกี่คนคะจำได้ไหม เพื่อนๆอะที่มา ร่วมแข่งขันกับเราอะ
61 คนค่ะ
61คนซึ่งน้องก็เป็น หนึ่งที่ได้รางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลของทูลกระหม่อมหญิงอะนะคะถือว่าเป็นความสามารถของเด็กสุราษฎร์ด้วยก็ว่าได้ถือว่าเป็นความสามารถของเด็กจังหวัดเรานะคะ ทีนี้เรียนถามท่านผอ.นะคะว่าการที่น้องเขาได้เข้าไปประกวดโครงการนี้ค่ะทางโรงเรียนมีการสนับสนุนในด้านใดอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ อย่างที่บอกเรา กำลังปรับปรุง ทุกด้านทางด้านดนตรีนะครับ
ค่ะ
เรามีโครงการที่จะทำ วงโยธวาทิต
อืม
ให้ดีขึ้นนะครับปรับปรุง ให้มี วงดนตรีของเด็ก รวมไปถึงวงดนตรีของเด็กอนุบาลด้วย ผมคิดว่าในทุก ระดับชั้นเนี่ย มันมีความสำคัญมากที่จะให้เด็กปูพื้นฐานแต่อนุบาล
ค่ะ
ประถมมัธยมนะครับ ก็ความสามารถทุกด้านครับทางด้านสุนทรียภาพซึ่ง
อืม
จริงๆระบบการศึกษาไทยเนี่ยเราละเลยไปพอสมควร
ค่ะ
นะครับ ที่จะให้เด็กมีความสามารถทางศิลปะการแสดงออก
อืม ค่ะ
ผมฝันว่าเด็ก จะต้องมี
คือมันต้อง
เวทีของระดับห้องระดับชั้นระดับไม่ใช่ระดับโรงเรียนอย่างเดียว
ค่ะอืม ค่ะ
ในห้องต้องสร้างนักแสดงสร้างนักพูด
อา ค่ะ
สร้างนักพูดนะฮะ
ค่ะ
การพูดการกล้าแสดงออกเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เด็กทุกคนตั้งแต่อนุบาลจะต้องสามารถยืนหน้าชั้น แล้วก็นำเสนอ ในกลุ่มของเขานำเสนอทุกๆอย่างเด็กประถมก็สามารถพูดได้โดยไม่เคอะเขินโดย
อืม ค่ะ
มันอยู่ที่โรงเรียนจะให้การ
ค่ะ
ฝึกฝนของเด็กเนี่ยยังไง
อืม
และกำลังปรับให้ มีกิจกรรมที่ให้เด็กฝึกฝน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้สุนทรียภาพเนี่ย มันเป็นวิธีการอบรมของเรียน ที่จะทำให้เด็กมีสมองทั้งซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยสมบูรณ์ เมื่อสักครู่ถามยาย่าก่อนเข้ารายการ
ค่ะ
หนูอยากจะเป็นอะไร ยาย่าตอบว่าหนูอยากจะเป็นนักร้อง
นักร้อง
เพราะว่า ยาย่าเห็นเด็กๆเนี่ยเขาเป็นนักร้อง แต่จะเซอร์ไพรส์ยาย่าผอ.คนเนี้ยอยากให้ยาย่า ถ้ายาย่าชอบนะ เป็นนักแต่งเพลง เราร้องเพลงไปร้องเพลงของคนอื่น แต่ถ้าเราแต่งเพลงเป็นเพลงของเรา
อืม อา
ฉะนั้นปลายปีการศึกษาเนี่ยยาย่าต้องแต่งเพลงมาให้ผอ.1เพลง นี่เซอร์ไพรส์เลย
เออได้ไหมคะ
แล้วเราเริ่มโครงการอันหนึ่ง
ได้อา
ผมเชื่อโรงเรียนต่างๆน่าทำนะครับ
ค่ะ
ผมเริ่มโครงการที่เนี่ย ลับสมองคลองสมาธิ
ค่ะ
รับสมองคลองสมาธิ เรามีนั่งสมาธิพร้อมกับเพลง
อืม
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
อ๋ออันนี้ทุกระดับชั้นใช่ไหมคะอืมค่ะ
ทุกระดับชั้น ทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลถึงม .3 แล้วเอาทักษะหรือการคิดค้นของท่านอาจารย์สมพร
ค่ะ
SKT คือสมพร กันทรักษ์เทคนิค
ค่ะ
นี่เป็นงานวิจัยของท่านที่ออกมาเป็นท่า7ท่า แต่ท่าแรกคือการหายใจ
อืม
ทราบว่า นักศึกษาของศิริราชของอะไรที่เขาผ่านอาจารย์สมพร
ค่ะ
เขาต้องฝึกการหายใจเข้า
อืม
กั้นแล้วปล่อยออกทางปาก ยาวๆเข้ายาวๆกั้นนานๆแล้วออกทางปากยาวๆผมเอาเรื่องนี้มาเพื่อสร้างมนุษย์มันต้องเริ่มจากจุดนี้ฉะนั้นเด็กเวลานี้ทุกคน จะนั่งสมาธิ แล้วเดินสมาธิขึ้นห้อง
อ๋อ
ด้วยความเงียบครูประจำชั้นจะให้คะแนนเด็ก
อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ทุกวันนี้เราทำอยู่ใช่ไหมคะอืมค่ะ
เราทำอยู่ครับ พอเข้าห้องตรงนี้ฮะลับสมองทำยังไง เด็กพอเข้าห้องแล้วสิ่งแรกคือเขาพูดไม่ได้เขาต้องหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาซึ่งโรงเรียนเตรียมให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีชื่อเขามี ชั้นเขาแล้วเขาต้องเขียนคำศัพท์ออกมา5คำ ผมได้แต่งหนังสือเล่มนี้นะครับกอไก่เช้าขันเตือน
นี่ค่ะคุณผู้ชมท่าน เมื่อก่อนเข้ารายการท่านผอได้บอกแล้วว่าหนังสือเล่มนี้ท่านผอเป็นคนแต่งเองเลย
ครับ
ค่ะ
แต่งเมื่อ
คือมีความแปลกมีความอะไรยังไงคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
น้องยาย่าลองท่องกอไก่
อืม
กอไก่เช้าขันเตือน อย่าเชียร์เชียร์น้องรับธรรมฟังเสียงมโนธรรมเช้าถึงค่ำทำดี
เห็นไหมครับฉะนั้นกอไก่มันสอนอะไร
ค่ะ
ขอไข่
คือมันจะไม่ใช่แค่กอไก่กอไก่ขอไข่ในเล้าอะไรอย่างนี้แล้ว
ครับ ครับจริงๆบอกว่าพยัญชนะไทยเนี่ยทำไมเรายังเก็บขอขวดกับคอคน
อืมค่ะ
ไม่เก็บไม่ได้ครับเพราะมันเป็นคำกลอนมันตัดทิ้งไม่ได้
ค่ะ อื
จึงจำเป็นต้องมี 44ตัว
ม เพราะไม่งั้นมันจะไม่ครบ44ตัว
ใช่ครับเพราะคำกอเอ๋ยกอไก่เป็นกรสี่
ค่ะ อืม
ฉะนั้นความจริงเราตัดทิ้งแล้วแต่เรายังต้องรู้จักขอขวดเพราะมันอยู่ในคำกลอนตัดทิ้งไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจึงจะครบบทของมันใช่ไหมฮะเป็น 44จะตัดทิ้งเหลือ42ไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
44คือ
พยัญชนะไทย
ครับ
ค่ะ
คือบาท1บทเนี่ยฮะ1บท
อืม
เป็นเลข4ฉะนั้นเป็น42ทำไม่ได้นอกจากจะไปแต่งใหม่เป็นคำนำหน้ากับคำลงท้าย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่กอไก่แต่เราเริ่มด้วยกอไก่ฉะนั้นยังต้องมี44 ตัว
อืม ใช่ค่ะ อืม แล้วก่อนตัวนี้ท่านผอต้องการที่จะสื่อความหมายอะไรยังไงให้ค่ะ
ที่บอกน้องยาย่าเนี่ยท่องอันเนี้ยน้องยาย่าจะเริ่ม ชอบคำกลอน
อ
พอเราชอบคำกลอนปั๊บเราแต่งเพลงมันต้องใช้กลอน
ืม อ๋อ
ถูกไหมครับ ฉะนั้นน้องจะใช้ความสามารถทางดนตรีและความสามารถทางภาษา
อืม
นี่ครับที่สอนให้เด็ก
ค่ะ
ได้บูรณาการฉะนั้นพอน้องทายาทท่องกลอนต่างๆแล้ว ก็จะได้ เรื่องความจำเนี่ยมันจะต่อยอด
ค่ะ
เป็นความคิดสร้างสรรค์แต่เนี้ยน้องจะต้องแต่งเอง
อื
ต้องแต่งเพลง
ม
ถ้าเราร้องเพลงเราไปร้องสิ่งที่เขาแต่งมาให้เรา
ค่ะ
เราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลย
อืม
เราไปเลียนแบบศิลปินไปเลียนแบบดาราเท่านั้น
อา ใช่ค่ะ
แต่อยากให้เป็นน้องยาย่ายาย่าเด็กมียาย่าผู้ใหญ่แล้วนะครับจะมีดารายาย่าเด็ก
อืม ค่ะ เห็นทราบมาด้วยใช่ไหมคะว่าโตขึ้นอะยังไงนะคะอยากจะเป็น
เหมือนพี่ยาย่าอุรัสยา
เหมือนพี่ญาญ่าอุรัสยา
อ่า
เพราะ ตอนนี้คือที่เหมือนแล้วแน่นอนคือชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ใช่ไหมคะ
อ่า
ความสามารถต่อไปต้องได้แน่นอนถ้าเราฝึกฝนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องยาย่านะคะได้ฝากถึง เพื่อนๆน้องๆเนี่ยที่ดูน้องยาย่าอยู่ค่ะว่าน้องยาย่าอยากจะบอกเพื่อนๆเราว่ายังไงเอ่ยที่จะเก่งเหมือนเราเนี่ยต้องทำ
ตรง
ทุกๆคนต้องเป็นคนดีแล้วทุกคนต้องมีความฝันและถ้าทุกคนอยากเก่งเหมือนพี่ยาย่าทุกคนต้องเป็นที่หนึ่งได้โดยไม่พึ่งพายาเสพติดค่ะขอบคุณ
ยังไง
โอ้โ
อันนี้คือของขวัญของ
ค่ะ
To be number one เลยนะคะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ห
อันนี้คำกรนี้จำขึ้นใจเลยใช่ไหมคะเพราะเราเป็นเหมือนเป็นตัวแทนแล้วเนาะตอนนี้เป็นตัวแทนของ To be number one มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่หลังจากนี้ที่ตั้งแต่น้องได้รับตำแหน่งได้รับรางวัลเนี่ยน้องต้องค่ะ
ก็วันที่5ที่6ที่ผ่านมาน้องก็ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินระดับอะไรนะระดับเพชรโดยนำโดยท่านรองผู้ว่า ค่ะแล้วก็วันที่ 13 ถึง 15 นี้น้องก็จะต้องเดินทางไปกรุงเทพค่ะเพื่อจะไปแข่งขันต่อระดับประเทศ
โอ้
กับไอของโครงการทูบีนะคะ
ค่ะอันนี้น้องยาย่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ยเนี่ยเราจะต้องไปเจอผู้คนเราจะต้องโชว์ความสามารถเราเตรียมตัวยังไง
ต้องยิ้มค่ะ
<laughs> แล้วก็ทำการบ้านฝึกฝนใช่ไหมคะในสิ่งที่เราจะไปโชว์เขาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือน้องยาย่านะคะที่เป็นน้องคนเก่งของเราที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีซึ่งก็เป็นตัวแทนของเด็กสุราษฎร์บ้านเรานี่เองนะคะอันนี้เราต้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากเลยค่ะและวันนี้นะคะทางรายการเด็กเก่ง Star Kids ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอุปถัมภ์นะคะท่านคุณครูจ๋านะคะแล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงน้องยาย่าด้วยค่ะวันนี้ที่มาให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่าเนี่ยเราเนี่ยสามารถเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้
ค่ะ
สำหรับเด็กเก่ง Star Kids สุราษฎร์ธานี To be number one ในวันนี้ก็คงจะจุดประกายความฝันให้กับน้องๆหลายคนได้บ้างใช่ไหมล่ะคะและสำหรับน้องๆท่านใดนะคะที่มีความสามารถหรือว่ามีความเก่งที่อยากจะโชว์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันสามารถติดต่อได้ทางรายการเด็กเก่ง Star Kids ค่ะและวันนี้นะคะก้อยพร้อมกับน้องๆโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะคะและกลับมาติดตามรายการเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก้อยพร้อมกับทีมงานเด็กเก่ง Star Kids ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย